Subscribe และกดกระดิ่งให้ STYLE บังด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับ STYLE บังอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับบังมีข้อมูลดีๆจะมาแนะนำแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกแล้วนะครับผมวันนี้บังก็อยู่ในสวนนะครับในสวนที่อยู่ติดกับภูเขานะครับในสวนแห่งนี้พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณ ไร่เศษๆนะครับไม่ถึง2ไร่แต่ว่าในสวนแห่งนี้มีความน่าสนใจก็คือว่า ในสวนแค่ประมาณเนื้อที่ประมาณไม่ถึง2ไร่นะครับแต่ว่า มีต้นไม้กว่า70สายพันธุ์ชนิดนะครับที่ปลูกไว้ในสวนแห่งนี้นะครับหลักๆก็จะมีพวกตั้งแต่ไม้ยืนต้นก็คือไว้ สร้างบ้านเรือนหรือว่าไว้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ไล่มาก็จะเป็นไม้พวกกินผล จนถึงพวกผักพวกหญ้านะครับเดี๋ยวบังจะพาไปดูนะครับว่าในสวนแห่งนี้มีอะไรบ้างแต่ว่าที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจพลาดไม่ได้เลยนะครับ STYLE บังก็คือมีต้นทุเรียนนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับผม ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับตอนนี้ก็สูงไปประมาณ2เมตรกว่านะครับแต่ว่าอายุของเขาเนี่ยแค่ประมาณไม่ถึง1ปีนะครับหรือว่าเกือบเกือบ1ปีแต่ว่าต้นเขาสมบูรณ์สวยงามบ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่บังเคยบอกไปนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการดูแลต้นทุเรียนเนี่ยก็คือหมายถึงว่าการบำรุงนะครับการใส่ปุ๋ยการตกแต่งนะครับการเอาใจนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ ค่อนข้าง ต้องดูแลเยอะนิดนึงนะครับเรื่องน้ำก็ดีนะครับเรื่องปุ๋ยนะครับแล้วก็โรคของต้นทุเรียนก็ถือว่าพอจะมีอยู่ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นนี้บางจะให้ดูนะครับว่า อายุแค่ประมาณปีเศษๆนะครับแต่ว่าต้นก็แบบว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สวยงามมากนะครับแล้วก็เมื่อต้นเรียนอย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับเมื่อต้นเรียนอายุประมาณ เมื่อต้นก็ประมาณแข็งแรงดีนะครับประมาณเกือบ1ปีเนี่ยเราก็สามารถแต่งกิ่งเขาได้เหมือนต้นนี้นะครับที่ได้ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเราเก็บไว้เฉพาะ กิ่งที่มันแข็งแรงนะครับแล้วก็กิ่งใหญ่ๆนะครับด้านล่างเราไม่ไอ้กิ่งที่แบบ กิ่งเลี้ยงนะครับเรียกว่ากิ่งเลี้ยงนะครับกิ่งเล็กๆเราก็คือตัดออกไปเลยเก็บไว้เฉพาะกิ่งใหญ่ๆนะครับก็ต้นนี้ก็ที่เก็บไว้ก็ประมาณสัก5-6 กิ่งนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกับต้นเมื่อตะกี้นะครับก็จะโตไวมากนะครับในสวนก็ตอนนี้ที่ปลูกไปก็ มีประมาณ20กว่าต้นนะครับที่เป็นต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกผลไม้ชนิดอื่นๆนะครับพืชผลเกือบทุกอย่างนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจนะครับพื้นที่แค่ประมาณไร่กว่าๆนะครับในพื้นที่แห่งนี้น่าสนใจมากก็คือมีน้ำตกอยู่ในสวนด้วยนะครับเดี๋ยวมีน้ำตกจะใหญ่หรือเปล่าหรือว่าน่าสนใจหรือว่าสวยหรือว่าบรรยากาศจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวบังจะพาไปดูน้ำตกครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน นะครับตอนนี้ก็โอ้โหลื่นนิดนึงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในลำธารแล้วนะครับผมลำธารที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเป็นพื้นที่ในสวนนะครับแต่ว่าในสวนแห่งนี้นะครับพิเศษนะครับมีน้ำตกอยู่ในสวนด้วยแล้วตอนนี้ก็เป็นลำธารที่สามารถเอาน้ำไปให้ต้นทุเรียนแล้วก็ให้ผักให้พืชในสวนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำตกที่ผมบอกอัน สวยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกแล้วนะครับก็เรียกว่าน้ำตก วังนกบินหลานะครับเพราะว่าแต่ก่อนนกบินหลามันจะมาเล่นน้ำบริเวณตรงนี้ครับชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นน้ำตกวังนกบินหลานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำจะ สวยงามขนาดไหนน้ำตกด้านบนนะครับ โอเคนะครับเย็นสบายมากนะครับน้ำสะอาดนะครับปลาก็มีเยอะด้วยนะครับน้ำตกก็สวยนะครับเป็นบรรยากาศในสวนที่แบบ เป็นบรรยากาศในสวนที่แบบน่าอิจฉามากนะครับผมเป็นบรรยากาศในสวนที่สวยงามด้วยนะครับในสวนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสวนแห่งนี้นอกจากต้นทุเรียนแล้วนะครับว่าจะมีต้นไม้อะไรอีกบ้างแล้วก็มีลำดับการปลูกการเรียงพื้นที่แค่ประมาณ1 ไร่กว่าการเรียงการปลูกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหลังจากเราชมน้ำตกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูสวนต่อ โอเคไปครับผม นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับในสวนแห่งนี้นะครับมีพืชหลายชนิดบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังนะครับว่ามันจะมีหลักๆจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีหลักการปลูกยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาบอกนะครับก็คือตรงกลางสวนเนี่ยมันจะสว่างแล้วก็รอบๆด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นสวนยางพารานะครับแล้วก็ รอบด้านนอกจะมีพวก ต้นผลไม้ก็คือพวกจำปาดะนะครับพวกหนุนแล้วก็พวก มังคุดนะครับแต่หลักๆก็คือจะเป็นต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ระหว่างต้นทุเรียนนะครับเราจะปลูกพวกตะไคร้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มันจะมีพวกตะไคร้นะครับแล้วก็ไอ้ที่ห่างๆจากต้นทุเรียนหน่อยก็จะปลูกพวก ไอ้ต้นสะเดานะครับต้นสะเดาไว้เอาไม้นะครับผมดูฝั่งนี้นะครับปลูกไว้เยอะมากนะครับรอบนอกนะครับรอบนอกสวนนะครับรอบนอกสวนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือรอบนอกสวนด้านนอกสุดเลยนะครับด้านนอกสุดของที่ดินผืนนี้นะครับก็คือจะมีต้นสะเดานะครับอยู่นอกสุดแล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นต้นไผ่นะครับต้นไผ่นี้ก็คือไว้กินหน่อนะครับแล้วก็ลำต้นก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรหรือว่าเอามาแบบ ทำพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำโต๊ะทำอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกต้นเงาะนะครับต้นเงาะต้นมังคุดนะครับแล้วก็ พอถัดมาอีกก็จะเป็นพวก ระหว่างต้นไม้พวกใหญ่ๆเนี่ยก็คือสามารถปลูกต้นหมากไว้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ ระหว่างต้นไม้ต้นใหญ่ๆเพราะว่าหมากเนี่ยมันจะขึ้นสูงอย่างเดียว แล้วก็มันสร้างรายได้ให้กับเราได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ตัดลงมาจากต้นหมากก็จะเป็นพวก พืชผักนะครับ ก็คือพวกตะไคร้นะครับ เป็นพวกทุเรียนนะครับ แล้วก็แซมไปด้วยพวกต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ตัดมาก็จะเป็นพวกมันนะครับ แล้วก็พวกต้นกล้วยนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าในสวนแห่งนี้นะครับ พื้นที่แค่ประมาณ1 ไร่เศษนะครับ ผมแต่ว่ามีผลไม้เกือบครบทุกชนิดนะครับ หมายถึงว่าเมื่อถึงฤดูกาลเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าในสวนมีตอบโจทย์ทุกผล ทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบรรยากาศในสวนดีมาก มีน้ำตกอยู่ ด้านข้างของสวนนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็มีต้นทุเรียน ต้นเงาะต้นกล้วยต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับในการจัดการสวนนะครับ เหมือนว่าคุณผู้ชมมีพื้นที่แค่1 ไร่กว่าๆนะครับ แต่ว่าสามารถ สร้างรายได้ให้กับเราได้หลายช่องทางนะครับ ยังไงนะครับอาจเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นวิธีการ ปลูกจัดสวนนะครับ จัดสวนปลูกผลไม้ ถ้าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง STYLE บังไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ